วันนี้มาชวนทำปลานึ่งซอสมิโซะแซ่บซีด สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเนื้อปลาขนาด สามร้อยถึงห้าร้อย กรัมนะคะ เลือกปลาชนิดที่ชอบ น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว น้ำผึ้ง สามชนิดนี้ให้เราคนส่วนผสมรวมกันไว้นะคะ เทราดบนเนื้อปลาที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หลังจากเทเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้นำแรปถนอมอาหาร ฟิล์มถนอมอาหารมาปิดด้านบน เพื่อเวลาเรานึ่งไอน้ำจะได้ไม่หล่นลงไปในเนื้อปลานะคะ นำมิโซะ มะนาว กระเทียม พริก และน้ำตาลมะพร้าว เตรียมไว้ค่ะ ระหว่างรอนึ่ง สิบห้า นาที สับ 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 ซอย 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 กระเทียมและพริกให้ละเอียดนะคะ นำน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว มิโซะ น้ำเปล่า คนส่วนผสมทั้งสามอย่างสี่อย่างนี้ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วใส่ตามไปด้วยพริกกับกระเทียมที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อนึ่งปลาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็เปิดฝาซึ้งพร้อมกับนำแรปที่คลุมปิดกันไอน้ำตกลงไปเนี่ยออก พร้อมกับนำซอสมิโซะที่เราเตรียมไว้เทราดลงไปได้เลยค่ะ หลังจากเทซอสมิโซะแล้วนะคะ ให้เรานำซอสมิโซะและน้ำซอสที่นึ่งปลาเนี่ยคนให้เข้ากันโรยผัก เพียงเท่านี้เราจะได้ปลานึ่งซอสมิโซะที่แซ่บซีดโดนใจไว้ทานแล้วค่ะ